หลายคนชอบตั้งคำถามว่าทำงานประจำมีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการใหม่นะครับเนาะวันนี้ผมให้2เคล็ดลับนะครับในการที่ทำงานประจำแล้วจะกลายเป็นเจ้าของกิจการได้อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ของผมเองนะว่าผมทำงานประจำอย่างไรฮะจนได้กลายเป็นเจ้าของ กิจการทุกวันนี้นะครับก่อนอื่นนะผมทำงานประจำมาทั้งหมด16ปีนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนชีวิตมาเป็นเจ้าของกิจการ วิธีแรกนะครับ คุณนะจะต้องทำงานประจำของคุณนะครับ เหมือนกับคุณเป็น เจ้าของกิจการนะ หมายความว่าคุณต้อง ทำงานหนักกว่าเพื่อนนะ คุณต้องทำงานทุกอย่างคุณต้องเรียนรู้สิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่อยู่ในองค์กรของคุณนะ ที่อยู่ในองค์กรของคุณนะถ้าเป็นไปได้นะครับคุณต้องเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รับทุกงานฮะที่หัวหน้าหรือเจ้านาย เขาให้งานคุณทำนะครับเพราะนั่นคือโอกาส ของผมที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับได้เรียนรู้ทักษะได้เรียนรู้วิธีการในการทำงานขององค์กร นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนต้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับ เราจะต้องทำงานประจำของเรานะเหมือนกับเราเป็นเจ้าของกิจการทั้งๆที่เราไม่ใช่เจ้าของกิจการนะครับนะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเพราะวันนั้นมีเป้าหมายตัวเองว่า ต้องไปเป็นเจ้าของกิจการให้ได้นะครับวันนั้นผมมีเป้าหมายนะครับว่า จะต้องออกไปเป็นเจ้าของกิจการให้ได้นะครับเนาะ ก็เลยทำงานทุกอย่างนะทำงานทุกอย่างนะที่หัวหน้าสั่งงานมานะครับเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับ อย่าเบื่อนะครับ อย่าท้อแล้วก็อย่าคิดว่านะฉันทำงานเกินหน้าที่นะฉันทำงานเกินหน้าที่ คุณต้องทำงานหนักและทำงานให้มากกว่าคนอื่น นั่นคือเบสิกหรือทักษะที่คุณกำลังจะออกไปเป็นเจ้าของกิจการตัวเองนะครับ แนวคิดที่2นะฮะแนวคิดที่2นะครับ คุณต้องมองหาลู่ทางใหม่ๆนะครับคุณต้องมองหาลู่ทางใหม่ๆคืออะไรครับก็คือว่าระหว่างที่คุณทำงานประจำอย่างหนักนะครับเนาะหนักกว่าคนอื่นเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่าคนอื่น คุณจะต้องมองหาโอกาสใหม่ๆหาลู่ทางใหม่ๆ นะครับ มองหาอะไรก็ได้ที่มันจะก่อให้เกิดรายได้เพิ่ม เช่น หารายได้เสริม นะครับเหมือนผมตอนที่ผมตอนทำงานประจำผมก็คิดว่าเอ๊ะเลิกงานไปเนี่ยหาอะไรทำดีครับวันหนึ่งผมก็มาเจอ นะครับธุรกิจหนึ่งเราเรียกกันว่า eBay นะเป็นธุรกิจที่ค้าขายแบบออนไลน์แต่ข้อดีของมันก็คือเราสามารถขายสินค้า ไทยของเรานะครับไปทั่วโลก ไปได้ทั่วโลกเลยไปขายให้คนต่างประเทศได้เลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ เจอลู่ทางนี้นะครับแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับงานประจำนะครับผมแบ่งเวลาตอนเลิกงานนะมาทำธุรกิจ eBay เนี่ยทำธุรกิจออนไลน์เพราะธุรกิจออนไลน์ไม่ต้องเปิดหน้าร้าน นะเพียงแค่คุณมีสินค้าคุณก็โพสต์ขายแบบออนไลน์ นะแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อคุณก็แค่แพ็คสินค้านะส่งไปบ้านลูกค้าโดยที่คุณไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องจ้างคนนะครับนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลย นะ ผมทำ ธุรกิจออนไลน์ควบคู่กับงานประจำนะครับจนวันหนึ่งนะครับจนวันหนึ่งนะ รายได้นะครับของธุรกิจออนไลน์มันแซงเงินเดือนประจำใช้เวลาทั้งหมดนะครับ6เดือน 6 เดือนนะ จนผม ตัดสินใจครับลาออกนะฮะมาทำธุรกิจออนไลน์ แบบเต็มตัวเลยตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะฮะยังไม่ได้เป็นนะ แต่ใช้ทักษะนะครับใช้ทักษะในการทำงานที่ตอนทำงานประจำนะครับมาใช้กับธุรกิจออนไลน์ เนาะ จนธุรกิจออนไลน์เติบโตภายในปีเศษๆฮะ จนผมได้เปิดเป็นบริษัทของตัวเองนะครับเกี่ยวกับบริษัท Marketing เนาะและอีกหนึ่งหน้าที่ของผมก็คือการเป็นครูสอนนะครับ e-commerce เนาะ e-commerce ทุกรูปแบบเลย เนาะ วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผม เปลี่ยนจากทำงานประจำ มาเป็นทำธุรกิจออนไลน์ เป็นเจ้าของบริษัทได้อย่างไรนะครับเนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากตรงนี้และลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าวันนี้นะครับเนาะทุกคนได้รับความรู้นะครับอย่าลืมกดแชร์และก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมโค้ชศักดาออนไลน์เมเกอร์ สวัสดีครับ